เพื่อนๆ มาพี่บัวสิพากินหอยอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้กินอยู่บ้านเด้อค่ะ กินอยู่บ้าน เบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆ อันนี้ เบิ่งแหน่ค่ะทุกคน หอยลูกใหญ่ หอยเม็ดใหญ่มาก หอยเม็ดใหญ่มากค่ะทุกคน หน่วยใหญ่มากค่ะ หอยธรรมชาติค่ะทุกคน บ่แม่นหอยเลี้ยงนะคะ มาค่ะ นี่ อันนี้เป็นหอมเจียวนะคะทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ มาเลยเพื่อนๆ ค่ะ พี่บัวสิแกะหอยกิน แซ่บๆ แซ่บๆ ทุกคน ใผอยากกินมากินนำพี่บัวเด้อ นี่ค่ะ วิธีแกะหอยของพี่บัวนะคะทุกคน แกะ นี่ค่ะ มีดแกะหอยสั่งมาพิเศษนะคะเพื่อนๆ ค่ะ มีดนี่บ่คมนะคะ เขาใส่เป็นอุปกรณ์แกะหอยโดยเฉพาะนะคะทุกคน แกะหอยนางรม ใส่ดีมากค่ะ พี่บัวใส่แบบชำนาญมากค่ะทุกคน พี่บัวใส่ผ้าห่อเอา บ่อยากใส่ถุงมือนะคะทุกคน เพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวแกะเอานี่ออกก่อน หอยเพื่อนๆ หอย หอยเพื่อนๆ หอยเพื่อนๆ น้ำมันเอายินลงถ้วยนี่ล่ะ เบิ่งโต เบิ่งโตหอยค่ะทุกคน เบิ่งโตหอย หอม หอมทอดค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะทุกคน ตามด้วยผักชีที่เก็บเอง ขึ้นเอง ปลูกเอง มันใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ต้องเอามีดเข้าไปตัดไอ้เยื่อข้างในมันให้ขาดออกนะคะทุกคน กัดขาดแล้วมันจะแกะง่ายค่ะเพื่อนๆ เนี่ย สดคัก บ่ถึงสิบ่สดจากทะเลเลยกะสดคือเก่าค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ของมัก ของมักทุกคนเบิ่ง โอ้ย เนื้ออ้วนคัก เพื่อนๆ ค่ะ โอ้ย น้ำหยด มาทุกคน ฝรั่งก็กินนะคะ คนเยอรมันสิกิน เขาสิบีบแค่บักนาวหวดนะคะทุกคน บ่แม่นน้ำจิ้มซีฟู้ดคือหมู่เฮาเด้ เขาสิกินใส่บีบบักนาวนะคะเพื่อนๆ โอ้โห เพื่อนๆ ค่ะ หน่วยตันขนาดเลยค่ะทุกคน ยั่วๆ แบบนี้เลยค่ะ ยั่วๆ แบบนี้เลย พี่น้องเอ้ย มา มา มันหวาน มันหอมพี่น้อง หน่วยต้มอ่ะ พี่บัวบ่มักกิน มันจะเหนียว กินสดๆ จั่งซี้ มันสิอ่อน นุ่ม หวาน หอมค่ะทุกคน หาลุ้นพี่บัวสิไปอีกเด้อค่ะ บ่เข็ดเลยนี่ อยู่ใกล้ๆ บ้านพี่บัวแหมทุกคน ม่วนคัก อยู่ใกล้บ้านพี่บัวเลยเนี่ย 60 ก็บ่ไกลดอก 60 กว่ากิโล 30 นาทีก็ฮอดแล้ว ขี่รถออกไปนี่ ต้องลอง ต้องลอง เพื่อนๆ เบิ่งนี่ล่ะ ยั่วๆ คัก โอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอดค่ะ สุดยอดค่ะ เอาลืมใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด ขาดบ่ได้เลย เมื่อวานกินอยู่ทะเลก็กินแล้วนะคะทุกคน กินอีก ไหนบักนาว มาบ้านกินอีก สุดยอดเลย เพื่อนคะ ใหม่ๆ พี่บัวน่ะ เอาค้อนไปทุบเด้อเพื่อนๆ <laughs> ใหม่ๆ พี่บัวเอาค้อนไปทุบ โอ้ย กินก็บ่ได้ เปลือกมันแตกใส่พี่น้องเอ้ย เปลือกแตกใส่แล้วก็กินแล้วก็หยำคือหยำหินนี่ อันนี้ <coughs> พอดีหมู่กัน เพิ่นสั่งมา เพิ่นว่าเพิ่นสั่งมาสองอัน เพิ่นเป็นแพ็คคู่ เพิ่นเลยมาแบ่งให้พี่บัวอันหนึ่ง โอ้ย โชคดีไป เพื่อนๆ เพื่อนๆค่ะ อยากกินนำพี่บัวบ่ มาเด้อ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่คัก ตัวใหญ่คัก ตัวใหญ่ตัวอ้วนคักพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย พี่น้องเอ้ย โพดโพหอย เมื่อวานนี้มันกินแฮงหวานแล้ว กินในหนองแฮงหวานคักกว่านี้ แต่มื้อนี้แซ่บคือเก่า กะคนมันมักกิน เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งให้เนื้อ เบิ่งเนื้อ เบิ่งเนื้อค่ะ เบิ่งเนื้อ อันนี้พี่บัวยักไว้กิน ของพี่บัวต่างหาก เพราะว่าของแฟนนั่น ต้มเฮ็ดผัดให้เพิ่นไปแล้วมื้อเช้านี้ กินแล้วแล้วก็สิไปตัดหญ้าสวนล่ะทุกคน คือพ้อผักเกษตรบ้านเฮา พริกเผาเนาะค่ะ เหลือสามตัวพี่น้องเอ้ย คือสิอิ่มๆ บัดเนี่ย คือเป็นสิอิ่มๆ เนาะบัดนี้ โอ้ น้ำมูกไหล โทษเด้อค่ะ น้ำมูกไหล ต้องคอยระวังนะคะทุกคน บาดเร็วเร็วเด้อนี่นะ ป๊าด พี่น้อง โอ้ย เบิ่งเนี่ยล่ะ เพื่อนๆ เบิ่ง หอยมันเดือนมืดบ่ มันคืออ้วนคักแท้ โพดแล้ว โพดแล้วพี่น้อง โพดแล้ว โพดแล้วเพื่อนๆ โพดแล้ว เอาละค่ะเพื่อนๆคะ คลิปยาวไปแล้ว พี่บัวขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปพี่บัวให้จบนะคะทุกคน คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะ อย่าท้ออย่าถอยกันเด้อค่ะทุกคน คิดบวกเข้าไว้ ปังๆค่ะ บ๊ายบาย